นั่นแหละพอเชื่อพระเจ้าพระบิดาของตัวเองไม่ได้เชื I I and, ่อคนอื่นนี่เพราะเราก็บวชเหมือนกันนี่บวชตามหลักคำสอนของพระเจ้านี่จะพรรษามากพรรษาน้อยก็บวชตามหลักคำสอนของพระเจ้าคิดว่าตัวเองเลือดตัวเองประเสริฐงั้นเลยพรรษามากแล้วคิดว่าจะเลือดประเสริฐงั้นเลยหรือพรรษาน้อยก็คิดว่าตัวเองเลือดประเสริฐงั้นเลยนั่นน่ะต่างไปก็ต่างบวชตามหลักคำสอนของพระเจ้า นั่นแหละบิดาของตัวเองนั่นอย่าไปว่าเพื่อนนะนั่นเป็นเป็นครูบาอาจารย์เป็นเป็นพระเถระนุเถระอา้าวพระเถระนุเถระก็เอาพุ้ติเ,เ,เ,เจ้าเป็นชาสด,สดาไม่ใช่เหรอนั่นน่ะอย่าไปว่าเพื่อนนนั่นถึงป็นจะบวชไม่นานแต่เพิ่พนจ้างบริมามา,มากคนหลังไหนไปกราบไปไหว้ด้วยปัจจัยสี่ทอ่ทูนไว้เป็นพระมหาเจดีย์ถีแล้ว บิดใหม่นี้เอาไม่ได้เอาพระเจ้าเป็นชา,ชาดาเลยไม่ได้เอาเป็นเป็นบิดาเหลอหรือว่าไงหรือตัวเองเลยเป็นพระเจ้าเองเอนั่นเอาแต่นั้นแหละเป็นเครื่องวัดนะพวกเราก็เลยมาทะเลาะก,กันที่หลวงป,งปู่พูดหลวงปู่พูดเพื่อต้องการความสมัคคีนะไม่ได้ว่านะไม่ได้ว่าครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้ถ้าครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้หรือบาตุทธิกากลุ่มนั้นกลุ่มนี้เป็นของเทย่อมที่จะรวมตัวกัน เป็นปึกแผ่นแน่นหนาปกป้องหลักพระวินัยของพระปกป้องหลักคาสอนที่เรียกว่าพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเลยเป็นปึกแผ่นแน่นหนาะไม่ยอมให้กองทัพอธรรมเข้ามาทําลายนั่นเหมือนพระนักเสษ็เษทระปกป้องพระพุทธศาสนาช่วงห้าร้อยปีหลังพุทธบริณีพานใน,นด้านไหนล่ะเก่งไหมล่ะ เี 5, 6, 7, ่ห้าหกเจ็ดภาษาแค่นั้นเองมิแต่าทำมีแต่พิจารณล้วนๆมือเจอ้ญญาพันอหญ่ยังไงก็อเอาอย่างนี้ไม่มีคำว,ว่าขาดตกบกพังใดๆพูดขึ้นมีสติอยู่ทุกเมื่อบรรลอสีหนาจอยู่ทุกเมื่อไม่ได้มีคำว,ว่าขาดตกบกพังใดๆเม้นกองทัพธรรมจะเข้ามาฆ่ามาทำลายมาหาเรื่องหาหลกก็เป็นปกติ พอไม่ออกจากฐานแห่งคุณงามความดีที่สร้างนั่นเป็นอย่างนั้นเลยจะเพลามาอย่างนั้นเลยหรือจะยอมมาอย่างนั้นเลยมีตะโมกับตมนะเนี่ยนะแล้วบุญเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วก็จะถามบุญของพวกเราที่ทําบุญอย่างนี้นี่เกิดขึ้นด้วยการทําลายหลักพระวินัยห,หรือทาลายหลักคาสอนของพระพุทธเจ้า,านั่นเลยคิดว่าจะได้บุญหรือ หลวงปก็จะถามเลยนั่นแะพระกินราดราบเลือดก็เอาราบเลือดไปทูลถวายคิดว่าจะได้บุญกันเลยหลวงปู่ก็จะถามเลยนั่นแหละพระกินเหล้าก็จะเอาเหล้าไปถวายงั้นเลยพระกินข้าวทุกเวลาก็จะเอาข้าวไปถวายงั้นเลยหรือยังไงอ่ะพระจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองก็จะไปสาธุกการว่าท่านถูกอย่างนั้นเลยพระกุดินดาจ้า ก็จะไปสาธุการว่าท่านทำถูกอย่างนั้นเหรอหลวงปู่ก็จะถามกองทัพรมนี่หรือ,อยังไงหลวงปู่ไม่โทคานนะหลวงปู่ขอเป็นลูกที่ดีสากยบุตรพุทธชีนโนรถบุตรกองพระเจ้าเสื่อมไปมากนะเรื่องพระวินียมีแต่เรื่องเรื่องลาบจักรละเขามาเกยไกลเปยเกยไป เยียบย่ำทําลายเยียบพระพุทธเจ้าจมในแผ่นดินนู่นคือเยียบธรรมเยียบยินไหนหรือ,อยังไงถ้าใครค้านก็จะแดงว่านั่นแหละเป็นพวกกองทัพอธรรมแ่ะใครจะเป็นผู้ตนกนรกเห็นนรกหรือ,อยังหลวงปู่พูดตามหลักคําสอนของพระพุทธเจ้าพระต้องเป็นอย่างนี้พระอภีต้องเป็นอย่างนี้พระดีต้องเป็นอย่างนี้แยกแยกให้มันถูกที่ นี่พวกเรานี่ไม่ได้สนใจใยดีกระพูที่เจ้าเลยนะพึงพอใจกับพระรูปนี้ท่านจะชั่วท่านอะไรก็ตามท่านต้องการข้าพเจ้าเป็นเมียข้าพเจ้าก็จะเทินทุนตะไหวให้เป็นนอนในห้องคอยก็ฉันศรัทธานี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่แต่อย่ามายุ่งอย่ามาทำลายศาสนาไัซั์กันนี้มันพออยู่ที่ไหนก็พากันไป แต่สถานที่ที่ลืดที่ประเิฐที่เรียกว่ากองทัพรมคือธรรมคือวีไหนนี่ห้ามมายุ่งนี่ที่พูดนี่อยากจะเห็นหมู่คณะกว่าอาจารย์รวมตัวกันมากน้อยแค่ไหนก็ยังดีกว่าเพิกเฉยจข้าัจมือถือเราดีแล้วจาจะพูดทำไมดูแลตัวเองอ่ะก็ดูแลตัวเองตลอดนี่นั่นน่ะ ดูตัวเองตลอดว่าเป็นคนดีหรือไม่หลบสั้นๆหลบสั้นๆอย่างน,น,นั้นพวกเธอคิดว่าพวกเธอเป็นคนดีเหลยหล้วโ่จะถามนั่นน่ะในประเทศจีลังกาในสมัยนั้นคุณนาน,นันทะนี่ออกมาสู้ระดับไหนล่ะพระก็บอกโอ้ยากยาเลยได้แผ่เมตตาไปเถอะเราหลบเราสั้นนี้แหละเป็นพระก็ต้องสำรวม อย่าไปพูดอย่าไปอะไรที่เก้าแล้วคนนั้นคนนี้เออนั่งหลับหัวหลับตา,าแผ่เมตตาไปนี่แหละล,ลูกหลาน,น,นเห็นไหมละ่ะศาสนาเขาก็มาเหยียบที่เกือบไม่มีพุทธศาสนาในจีลังการนั่นหะคุณานันทะออกมาจี้ตัวเล็กๆนี่จัดการใหญ่เลยแล้วสู้แีนี้ที่บอกว่าชีวิตแรกชีวิตแรก บกศาสนาใหญ่ๆศาสนาอือนั่นหายเงียบจริงไหมล่ะไอพวกเราถูกสอนอย่างนี้นะสอนกันนี่มันถูกต้องที่ไม่ใช่ว่าสอนให้หลบซ่อนโดยไทยเดียวพระเจ้าพาหลบพาซ่อนเถอะพระเจ้าเป็นตัวอย่างให้พวกเราทั้งนั้นเลยนะคณะสงฆ์สากวกเป็นตัวอย่างให้พวกเราทั้งนั้นมีคณะสงฆ์กลุ่มไหนที่หลบซ่อนนะจะไม่พุทธการ ในการออกเผยเพ,พย่พระศาสนาให้แพร่หลายนั่นเรียนกันทุกคนที่น่าหรือจะว่าไงดูตัวเองนั่นก็จะว่าดูตัวเองตลอดว่าตัวเองเป็นลูกที่ดีไหมหรือว่าเป็นลูกขี้ขาดตาขาวนั่นเป็นลูกที่ดีของกุเจเจ้าหรือไม่สู้เพื่อพ่อไหมปกป้องพ่อได้หรือไม่กล้าสละชีวิตเพื่อปกป้องผู้เป็นพ่อคือพระวินัยห,หรือไม่ต้องเป็นอย่างนั้น าตุที่เตือนหลวงปู่ดูแลตัวเองตลอดถ้าหลวงปู่ขี้กาตาเขาก็แสดงว่าหลวงปู่ไม่ใช่ลูกของพทธเจ้าไม่ใช่บุตรของพทธเจ้าไม่ใช่ศักยบุกระุบทุตชิโนรถหรอกถึงการเวลาแล้วที่พวกเราจะรวมกันนั่นอย่าเข็นเหมือนสมัยที่พระแก่งโน่นท่านธรรมปาละไอ้่านคูณานันทะนี่พระในสมัยนัน้น ที่เก่งแล้วก็หลายรูปอยู่นะที่บรรยายไว้เราก็ศึกษาดูอยู่